เรายังอยู่กับสถานการณ์โลกว่าด้วยความขัดแย้งและเป็นความขัดแย้งว่าด้วยเรื่องดินแดนและอธิปไตยนะครับจากเรื่องสงครามยูเครนซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องดินแดนเป็นเรื่องอธิปไตยเราจะไปกันต่อ เรื่องของกรีนแลนด์ครับกรีนแลนด์เนี่ยเป็นเรื่องที่วันนี้เราจะชวนคุยกันนะครับเพราะว่าล่าสุดประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังยืนยันจุดยืนว่าต้องการให้กรีนแลนด์เป็นของสหรัฐให้ได้ครับโดยการยืนยันล่าสุดเกิดขึ้นต่อหน้าเลขาธิการนาโต้ที่ไปเยือนสหรัฐเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดการยืนยันของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีเล่าให้ฟังแน่นอนแต่ว่าอยากพาไปดูท่าทีของฝั่งกรีนแลนด์หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่าสหรัฐอยากได้กรีนแลนด์อีกรอบกันก่อนครับปรากฏว่ามีท่าทีของผู้ที่ชนะการเลือกตั้งและเป็นไปได้ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีกรีนแลนด์คนใหม่ก็คือเยนเฟเดริกนิวเซนที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งมาหมาดๆเนี่ยนะครับประกาศจุดยืนเลยครับว่าจะไม่ยอมเด็ดขาดและคำพูดลักษณะนี้ของประธานาธิบดีทรัมป์ควรจะพอได้แล้วโดยนายเยนเฟเดริกนิวเซนระบุว่าชาวกรีนแลนด์จะไม่เป็นทั้งชาวอเมริกันและจะไม่เป็นทั้งชาวเดนมาร์กแต่เราจะเป็นชาวกรีนแลนด์ครับเขายืนยันว่าจะไป จะปฏิเสธทุกวิถีทางถึงคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะคุมเกาะแห่งนี้และชาวกรีนแลนด์จะต้องมีสิทธิ์ตัดสินใจอนาคตของตัวเองเพื่อเดินหน้าสู่ความเป็นอิสระจากเดนมาร์กด้วย เพื่อทำความเข้าใจตรงการย้อนข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับกรีนแลนด์เล็กน้อยนะครับกรีนแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดของโลกที่มีประชากรอยู่ราวอยู่ประมาณ หกหมื่น คนเคยเป็นอาณานิคมของเดนมาร์กครับจนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ชาวกรีนแลนด์เนี่ยได้รับสัญชาติเดนมาร์กนะครับต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กรีนแลนด์ได้รับสิทธิ์ปกครองตัวเองและมีอำนาจบริหารตัวเองเพิ่มขึ้นยกเว้นกิจการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศที่อยู่ภายใต้การดำเนินการของรัฐบาลเดนมาร์ก กรีนแลนด์ก็คือพื้นที่สีเหลืองของแผนที่ที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับเหนือแคนาดาขึ้นไปอีก อ่า ก็เป็นพื้นที่อยู่ตรงนั้น ตอนนี้อย่างที่บอกว่ากรีนแลนด์มีสิทธิ์ในการปกครองตัวเองเพิ่งมีการเลือกตั้งไป แต่ว่าเรื่องความมั่นคงเรื่องการต่างประเทศอยู่ในการดำเนินการของเดนมาร์กนอกจากนี้เดนมาร์กยังจัดสรรเงินอุดหนุนรายปีมูลค่าประมาณห้าร้อยสิบเอ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับกรีนแลนด์ทุกปีด้วยนะครับซึ่งเงินก้อนนี้เยอะนะครับเพราะว่าเทียบแล้วเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณสาธารณะของกรีนแลนด์ด้วยซ้ำและมีมูลค่าเทียบเท่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กรีนแลนด์ทีเดียว โดยผู้ที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีกรีนแลนด์คนใหม่ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยมาจากพรรคเดโมแครตนะครับซึ่งมีแนวคิดทางการเมืองแบบขวากลางเขาชนะการเลือกตั้งแบบเหนือความคาดหมายแต่ถึงอย่างนั้นหน้าตาของรัฐบาลกรีนแลนด์ชุดใหม่เนี่ยก็คงจะเป็นรัฐบาลผสมมากกว่านะครับซึ่ง เรื่องการเมืองภายในกรีนแลนด์ แทบจะไม่มีผลต่อท่าทีว่ากรีนแลนด์จะเป็นเอกราชดีไหม อยู่กับเดนมาร์กต่อไปหรือจะไปเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะครับเพราะว่านักการเมืองพรรคการเมืองแทบทุกพรรคเนี่ยมีทิศทางไปในทางเดียวกันหมดครับก็คือสนับสนุนเอกราชของกรีนแลนด์ นายกรัฐมนตรีกรีนแลนด์ที่เพิ่งที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะครับก็ยังออกมาเรียกประชุมพรรคการเมืองต่างๆอยู่เลยครับเพื่อแสดงท่าทีต่อต้านประธานาธิบดีทรัมป์พร้อมเตือนว่าพอก็คือพอโดยนายกรัฐมนตรีกรีนแลนด์ที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งได้โพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าเวลานี้เราคงต้องแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นเพื่อปฏิเสธประธานาธิบดีทรัมป์ชาวกรีนแลนด์ไม่สามารถทนต่อการไม่เคารพชาวกรีนแลนด์ได้อีกต่อไปแล้วเขายืนยันนะครับว่าประธานาธิบดีสหรัฐยืนยันครั้งแล้วครั้งเล่าถึงไอเดียผนวกกรีนแลนด์ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่อาจยอมรับได้ เมื่อภาพใหญ่ของแทบทุกพรรคการเมืองเหมือนกันหมด ก็คือหนุนเอกราชกรีนแลนด์เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยคนกรีนแลนด์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวกรีนแลนด์ไปเลือกตั้งโดยเน้นพิจารณาจากประเด็นในประเทศเป็นหลักในกรีนแลนด์เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือแม้กระทั่งการปรับปรุงระบบสาธารณสุขอย่างพรรคเดโมแครตที่ชนะเนี่ยนะครับมีคะแนนนำอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็หาเสียงด้วยนโยบายปรับปรุงนโยบายที่อยู่อาศัยและคุณภาพการศึกษาครับขณะที่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่แค่พรรคการเมืองนะครับที่มีจุดยืนสนับสนุนเอกราชของกรีนแลนด์แต่ดูเหมือนว่าชาวกรีนแลนด์ส่วนใหญ่ ก็มองอนาคตของตัวเองว่าต้องเป็นเอกราชด้วยเพราะว่ามีการทำ ผลแบบสำรวจสอบถามชาวกรีนแลนด์เพราะว่ามีชาวกรีนแลนด์ที่ตอบแบบสอบถามมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดถึงเรื่องนี้ครับ โดยระบุว่าไม่ต้องการให้กรีนแลนด์ออกจากการดูแลของเดนมาร์กแล้วไปเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐโดยมีแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สนับสนุนแนวคิดนี้นี่คือคำถามที่ถามว่ากรีนแลนด์ควรจะมีสถานะแบบไหน ถ้าถามผู้ตอบแบบสอบถามบอกว่าโอเค ถ้าถามฉันเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วก็คือไม่ต้องออกจากการดูแลของเดนมาร์กหรอกแล้วยิ่งถ้าออกจากการดูแลของเดนมาร์กแล้วไปอยู่ภายใต้สหรัฐยิ่งไม่เอาใหญ่เลยแต่ทีเนี้ย แบบสอบถามนี้ก็ถามอีกข้อหนึ่งข้อนี้เป็นคำถามที่สะท้อนให้เห็นว่าปลายทางในความคิดของชาวกรีนแลนด์เนี่ยดูเหมือนพวกเขาจะต้องการเอกราชปกครองตนเองเต็มรูปแบบหรือไม่เพราะว่าคำถามอีกข้อเนี่ยถามว่าถ้าสมมุติมีประชามติแยกตัวจัดขึ้นในวันนี้เลย วันนี้ต้องไปเข้าคูหาลงประชามติว่าจะแยกตัวเป็นอิสระหรือไม่ ชาวกรีนแลนด์ผู้ตอบแบบสอบถามจะเลือกอะไรปรากฏว่ามีผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ที่เป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่ง จะโหวตให้กรีนแลนด์เป็นเอกราชนะครับโดยมี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะโหวตต่อต้านและมี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นใจ อย่างที่บอกนะครับว่ากระแสต่อต้าน ที่ว่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยัน ว่าจะต้องผนวกกรีนแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาให้ได้ซึ่งเป็นท่าทีที่ขัดแย้งกับพรรคการเมืองขั้วการเมืองส่วนใหญ่ในกรีนแลนด์หรือแม้กระทั่งคนจำนวนมากในกรีนแลนด์ก็ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของประธานาธิบดีทรัมป์โดยประธานาธิบดีทรัมป์ได้ย้ำเรื่องนี้อีกรอบครับว่าเขาต้องการผนวกกรีนแลนด์ในครั้งนี้เขาพูดต่อหน้าในมาร์ครุตเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เลยนะครับ ซึ่งเลขานาโต้เนี่ยก็เดินทางเยือนสหรัฐ และประธานาธิบดีทรัมป์ก็พูดเรื่องนี้ต่อหน้าเขาเลยประธานาธิบดีทรัมป์ย้ำกับนักข่าวหลังถูกถามว่าเอ๊ตกลงแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ยังคิดเรื่องการผนวกกรีนแลนด์อยู่หรือเปล่า ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคิดนะ และคิดว่ามันจะเกิดขึ้นด้วย เขาระบุว่าถ้าให้ดูจากแผนที่เนี่ยนะเดนมาร์กมันไกลเหลือเกิน ก่อนจะตั้งคำถามว่าเดนมาร์กเนี่ยยังมีสิทธิ์ในการอ้างถือครองกรีนแลนด์อยู่หรือไม่พร้อมย้ำว่าถ้าสหรัฐเข้าควบคุมกรีนแลนด์มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะต่อความมั่นคงของชาติเขายังเสนอให้ผู้นำนาโต้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการหนุนการผนวกรวมกรีนแลนด์ ซึ่งตอนนี้เป็นดินแดนปกครองตนเองของเดนมาร์กด้วย โดยตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์ได้แสดงความต้องการที่จะครอบครองกรีนแลนด์มาแล้วหลายครั้ง และพูดถึงขั้นว่าเขาไม่ตัดความเป็นไปได้นะ ถ้าสหรัฐจะต้องการผนวกกรีนแลนด์ด้วยกำลังเขาก็ไม่ตัดความเป็นไปได้ในการตัดสินใจเรื่องนี้ขณะที่เลขาธิการนาโต้ ซึ่งได้รับฟังการเปิดเผยของประธานาธิบดีทรัมป์ขณะนั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็ได้ตอบคำถามเรื่องนี้สั้นๆบอกว่าเรื่องการผนวกรวมกรีนแลนด์เนี่ยนะ อยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของเขาและเขาไม่ต้องการให้นาโต้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับกรีนแลนด์จุดหนึ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือปัจจุบันสหรัฐมีฐานทัพอเมริกันตั้งอยู่ในกรีนแลนด์นะครับและปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยตำแหน่งที่ตั้งกรีนแลนด์ก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างที่ประธานาธิบดีทรัมป์ว่าแหละครับว่าถ้าสหรัฐผนวกกรีนแลนด์เข้ามาก็คงจะมีบทบาท ในเรื่องของความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อสหรัฐอเมริกา แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องความมั่นคงแล้วเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์มองไกลกว่านั้นแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมองไกลไปที่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ถ้าสหรัฐสมมุติว่า สามารถควบคุมกรีนแลนด์ได้ตามความฝันของประธานาธิบดีทรัมป์จริงๆผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ว่าเนี่ย หลายคนก็มองว่าเป็นเรื่องของ แร่หายากที่เชื่อว่ามีมหาศาลอยู่ในพื้นที่ของกรีนแลนด์นะครับ เรื่องแร่หายากเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพที่เราคุ้นเคยกับกรีนแลนด์นะครับเพราะภาพที่คุ้นเคยก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นเรื่องของการทำประมงเป็นหลักในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตหรือไม่ แต่ว่าแร่หายากเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่า กรีนแลนด์น่าจะมีเยอะเพราะว่ากรีนแลนด์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่น่าจะอุดมไปด้วยแร่หายากยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกร้อนขึ้นเนี่ยนะครับพอโลกร้อนขึ้นในมุมของสิ่งแวดล้อมก็มีความกังวลในเรื่องของมนุษยชาติก็มีความกังวลนั่นก็ว่าไปแต่เนื่องแต่ในมุมของการเสาะแสวงหาทรัพยากรเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นโอกาสครับที่มนุษย์จะเข้าไปเปิดพื้นที่ใหม่ๆที่เดิมจะเป็นพื้นที่ที่เข้าไม่ถึงเป็นพื้นที่ที่น้ำแข็งปกคลุมพอโลกร้อนน้ำแข็งละลาย ในเชิงของการเสาะแสวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็เป็นโอกาสให้มนุษย์เข้าไปลองขุดเจาะลองเสาะหาดูว่าพื้นที่ตรงนั้นที่น้ำแข็งละลายไปแล้วเนี่ย มันมีทรัพยากรอยู่มากน้อยแค่ไหนก็เป็นโอกาสในการเข้าไปค้นหาทรัพยากรในพื้นที่ที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีปัจจัยที่ซ่อนแฝงอยู่นะครับ ก็เป็นปัจจัยที่มีการพูดถึง ในเรื่องนี้ด้วย แต่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็สำคัญอยู่ดีนะครับเรื่องการเดินเรือเรือของชาติที่อาจจะมองว่าเป็นขั้วตรงข้ามหรือคนละขั้วกับสหรัฐที่ไปอยู่แถบนั้นก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ประธานาธิบดีทรัมป์เคยหยิบขึ้นมาพูดด้วยแต่ว่าคงไม่ใช่แค่เรื่องเดียว คือเรื่องความมั่นคง แต่อาจจะรวมรวมถึงเรื่องทางเศรษฐกิจด้วยหรือไม่อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.